มีสปอร์อยู่ตรงนี้
ครับผม
นะครับสปอร์อยู่ที่ตรงเห็นตอนนี้ผมมีโอ้ผมจับถ่ายไอ้มันก็เละไม่เป็นไรครับแต่ยังใช้ได้เพราะเราเราต้องขยี้อยู่แล้ว
ครับ ครับผม ครับผม
เนี่ย
อ่า เอาสวัสดีครับพี่จ่า
เอาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาพี่จ่า
สวัสดีครับผมเอาอาจารย์มายังไงนี่
ก็แวะมาเอ่อชมที่
ให้อาจารย์ดูต่อไป
ครับ ตอนสองเนาะ
สำหรับ
นาพาฝันสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ มีค่า บันทึกเรื่องราวนำพาไปสู่ สุขยั่งยืนจะสวัยให้จดจำ ไปศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียงแหล่งเรียนรู้ชุมชน วิถียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำ
เฮลโง่นะ
มาก นะไม่มีอะไรมาก
ครับอามีอะไรบ้างพี่จ่าเนี่ย
มีอะไรบ้างใช่ไหม
ครับผม
ไปเดี๋ยวผมพาอาจารย์ดูมาอาจารย์มาดูมาดูดูมาดูมาดูมาดูนี่แหละครับอ่าอุป
อ่าดู ครับผม
มีค่า บันทึกเรื่องราว
ให้อาจารย์ดูต่อไป
ครับ ตอนสองเนาะ
สำหรับ
นาพาฝันสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ คืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
โอ้
พี่จ่าว่ากำลังจะทำเชื้อเห็ดละโง่ที่ถ่ายลงเมื่อวานนี้นะพี่จ่าเนาะ
ครับ ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้คือดอกมันมันบานแล้วมันแก่แล้วนะพี่จ่า
ครับนี่ดอกมันบานแล้วก็แก่แล้วตอนนี้มันจะมี
ครับผม อ่า
ก็นี่แหละครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากทำเชื้อเห็ดและโง่ดิไม่มีอะไร
อ่าเชื้อที่เขาเรียกว่ามากินกาแฟที่ทุ่งนาพาฝัน
โอ
เส้ร็จแล้วก็เห็นพี่จ่ากำลังนั่งทำอยู่อะไรเนี่ยพี่จ่ากำลังทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ ตอนนี้อาจารย์นี่แหละ
ครับผม
ผมกำลังจะทำเชื้อเห็ดละโง่มาก
เห็ดละโง่นะ
นะไม่มีอะไรมาก
ครับอามีอะไรบ้างพี่จ่าเนี่ย
มีอะไรบ้างใช่ไหม
ครับผม
ไปเดี๋ยวผมพาอาจารย์ดูมาอาจารย์มาดูมาดูดูมาดูมาดูมาดูนี่แหละครับอ่าอุป
อ่าดู ครับผม
ผู้เกื้อกอ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดิน
กรณ์ที่ผมใช้ในการทำเห็ดละโงก
เออ
อันดับแรกเลยครับอาจารย์
ครับผม
นี่คือเห็ดละโงก
เห็ดละโง่
เห็ดละโงกนี่จากทุ่งนาฝันเอง
โอ้สวยมากนะพี่จ่า
ครับเรา
สีทองอลามโอ
ผมมีตัวตัวแล้วมีตัวปวก้อยู่เลยครับผมผมไปขุดมานะครับ
โอ้โอ้โอ้ยังมีตัวปวกอยู่เอา
นี่ครับตัวปวกอยู่เลยนะครับ
มีตัวปวกอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ครับผม
แต่ผมยังไม่บอกนะว่าในโอ้ครับผมใช่ใช่อันดับอันหนึ่งคือเห็ดละโงก
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือนี่อาจารย์
ครับ
เจ้าปวก
อะไรเนี่ยปวกเจ้าปวก
เจ้าปวกครับเจ้าปวกเจ้าปวกเจ้าปวกก็อยู่ที่ทุ่งนาพระฝันนี่โอ้โห
เจ้าปวกโอ้ ที่เขาเรียกว่ามากินกาแฟที่ทุ่งนาพาฝัน
โอ
เส้ร็จแล้วก็เห็นพี่จ่ากำลังนั่งทำอยู่อะไรเนี่ยพี่จ่ากำลังทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ ตอนนี้อาจารย์นี่แหละ
ครับผม
ผมกำลังจะทำเชื้อเห็ดละโงก
เสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา สร้างฝันด้วยตัวเอง สติปัญญา ความภาคเพียร บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
อันนี้การเพาะเชื้อเห็ดละโงกนะครับพี่จักร
ครับผมไม่ไม่ไม่ยากนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการปฏิบัติการทำเดี๋ยวผมจะ
ไม่ยาก
บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ปวกมันมีอะไรเพราะว่าผมไม่ใช่ทฤษฎีแต่ผมปฏิบัตินะครับผมลองผิดลองถูกมาผมมีตัวตัวแล้วมีตัวปวก้อยู่เลยครับผมผมไปขุดมานะครับ
ครับ ปฏิบัตินะครับ โอ โอ้โอ้โอ้ยังมีตัวปวกอยู่เอา
นี่ครับตัวปวกอยู่เลยนะครับ
มีตัวปวกอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ครับผม
แต่ผมยังไม่บอกนะว่าในใจได้แต่ว่ามันมันต้องอันนี้แต่ข้าวเหนียวมันจะมันจะเหนียวเกินอาจารย์มันเหลือ
ได้ได้ได้เนาะ จะเนี่ยจะเหนียวเกินไปสู้สู้ข้าวสวยบ้านเราเออข้าวสวยโอเค
ครับผม ข้าวสวยบ้านเราดีกว่าครับง่ายนะครับแล้วก็
ข้าวสวย
แล้วก็นี่ครับลองดูจากไอ้พี่ๆน้องๆลองผิดลองถูกมาเยอะอันดับต่อไปก็คือ
ครับ พี่พี่น้อง ครับผม ข้าว
ข้าวสวย
ข้าวสวย
ครับข้าวสวย
อ่าถ้าเป็นข้าวเหนียวได้ไหมเนี่ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ก็ได้ครับได้ได้จนโอ้
ก็ได้ ครับผม
นะครับอาจารย์นะลองผิดลองถูกมาแล้วนะครับ
อันนี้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 ไม่ได้จบเกษตรนะพี่จักรเนาะ
ครับผมใช่
ไม่จบเกษตรอาจจะเรียนรู้จากครู
ครับผมกูก็บ้างด้วยนะครับก่อนที่ผมใช้ในการทำเห็ดละโงก
Google บ้าง Google บ้าง เออ
อันดับแรกเลยครับอาจารย์
ครับผม
นี่คือเห็ดละโงก
เห็นแล้วโง่
เห็ดละโงกนี่จากทุ่งนาฝันเอง
โอ้สวยมากนะพี่จักร
ครับเรา
สีทองอลาม
จะสวัยให้จดจำ
ให้อาจารย์ดูต่อไป
ครับตอนสองเนาะ
นาพาฝันสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
ให้อาจารย์ดูต่อไป
ครับตอนสองเนาะ
นาพาฝันสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง
จนโอ้
ครับผม
นะครับอาจารย์นะลองผิดลองถูกมาแล้วนะครับ
อันนี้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 ไม่ได้จบเกษตรนะพี่จักรเนาะ
ครับผมใช่
ไม่จบเกษตรอาจจะเรียนรู้จากครู
ครับผมกูก็บ้างด้วยนะครับมีสปอยตรงนี้
Google บ้าง Google บ้าง ครับผม
นะครับสปอยอยู่ที่ตรงเห็นตอนนี้ผมมีโอ้ผมจับถ่าย
ครับ
ไอ้มันก็เละไม่เป็นไรครับแต่ยังใช้ได้เพราะเราเราต้องขยี้อยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
เนี่ย
อันนี้การเพาะเชื้อเห็ดละโงกนะครับพี่จักร
ครับผมไม่ไม่ไม่ยากนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการปฏิบัติการทำเดี๋ยวผมจะ
ไม่ยาก
เสริมสร้างรายได้ ความสุขทางใจ จะสวัยคอยนำพา คืน บนพื้นที่ทำกิน ปลูกพืชสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง จะสวัยให้จดจำ
ก้อนที่ผมใช้ในการทำเห็ดละโงก
เออ
อันดับแรกเลยครับอาจารย์
ครับผม
นี่คือเห็ดละโงก
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกนี่จากทุ่งนาฝันเอง
โอ้สวยมากนะพี่จ่า
ครับเรา
สีทองอลาม
อันดับต่อไปก็คือนี่
นี่
กากน้ำตาล
กากน้ำตาล
ครับผม
ครับผม
นี่ก็เป็นกำมังที่เราต้องครับ
ใช้ผสม
ครับผสมกันตรงนี้แค่นี้เองแล้วก็
ครับผม อันนี้
ก็นี่แหละครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากทำเชื้อเห็ดละโงกดิไม่มีลองดูจากพี่ๆน้องๆลองผิดลองถูกมาเยอะอันดับต่อไปก็คือ
อ่า ครับ พี่พี่น้อง ครับผม ข้าว
ข้าวสวย
ข้าวสวย
ครับข้าวสวย
อ่าถ้าเป็นข้าวเหนียวได้ไหมเนี่ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ก็ได้ครับได้ได้
ก็ได้
นำพาไปสู่ สุขยั่งยืน
โอ้โหครับผมใช่ใช่อันดับอันหนึ่งคือเห็ดละโงก
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือนี่กัน
ครับ
เจ้าปวก
อะไรเนี่ยปวกเจ้าปวก
เจ้าปวกครับเจ้าปวกเจ้าปวกเจ้าปวกก็อยู่ที่ทุ่งนาพระฝันนี่โอ้โห
เจ้าปวกโอ้ อันนี้การเพาะเชื้อเห็ดละโงกนะครับพี่จักร
ครับผมไม่ไม่ไม่ยากนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการปฏิบัติการทำเดี๋ยวผมจะเอาปวกมันมีอะไรเพราะว่าผมไม่ใช่ทฤษฎี
ไม่ยาก ครับ
แต่ผมปฏิบัตินะครับผมลองผิดลองถูกมาจนโอ้
ปฏิบัตินะครับ ครับผม
นะครับอาจารย์นะลองผิดลองถูกมาแล้วนะครับ
อันนี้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 ไม่ได้จบเกษตรนะพี่จักรเนาะ
ครับผมใช่
ไม่จบเกษตรอาจจะเรียนรู้จากครู
ครับผมกูก็บ้างด้วยนะครับ
Google บ้าง Google บ้าง
ให้อาจารย์ดูต่อไป
ครับตอนสองเนาะ
สำหรับ
นาพาฝันสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ
โอ้ครับผมใช่ใช่อันดับอันหนึ่งคือเห็ดละโงก
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือนี่กัน
ครับ อะไรเนี่ยปวกเจ้าปวก
เจ้าปวก เจ้าปวกครับเจ้าปวกเจ้าปวกเจ้าปวกก็อยู่ที่ทุ่งนาพระฝันนี่โอ้โห
เจ้าปวกโอ้
ผู้เกื้อกองเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดิน
ก้อนที่ผมใช้ในการทำเห็ดละโงก
เออ
อันดับแรกเลยครับอาจารย์
ครับผม
นี่คือเห็ดละโงก
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกนี่จากทุ่งนาพระฝันเอง
โอ้สวยมากนะพี่จ่า
ครับเรา
สีทองอลาม
ทรัพย์สิน ทำกินอย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางซ้ายกลาง
ครับ
ลองดูจากพี่ๆน้องๆลองผิดลองถูกมาเยอะอันดับต่อไปก็คือ
พี่พี่น้อง ครับผม ข้าว
ข้าวสวย
ข้าวสวย
ครับข้าวสวย
อ่าถ้าเป็นข้าวเหนียวได้ไหมเนี่ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ก็ได้ครับได้ได้
ก็ได้
ผู้เกื้อกองเศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดิน
ก็นี่แหละครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากทำเชื้อเห็ดละโงกดิไม่มีอะไรมีตัวตัวมีตัวปวก้อยู่เลยครับผมผมไปขุดมานะครับ
อ่าใช่โอ โอ้โอ้โอ้ยังมีตัวปวกอยู่เอา
นี่ครับตัวปวกอยู่เลยเลยครับ
มีตัวปวกอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ครับผม
แต่ผมยังไม่บอกนะว่าในจะ ให้อาจารย์ดูต่อไป
ครับตอนสองเนาะ
สำหรับ
นาพาฝันสืบสานตำนานเดินตามรอยพ่อ ผู้เกื้อกองเศ เศรษฐกิจพอเพียง แบ่งที่ดิน
ก่อนที่ผมใช้ในการทำเห็ดละโงก
เออ
อันดับแรกเลยครับอาจารย์
ครับผม
นี่คือเห็ดละโงก
เห็นแล้วโง่
เห็ดละโงกนี่จากทุ่งนาฝันเอง
โอ้สวยมากนะพี่จ่า
ครับเรา
สีทองอลาม
โอ้โหครับผมใช่ใช่อันดับอันหนึ่งคือเห็ดละโงก
ครับ ครับ
อันที่สองก็คือนี่อาจารย์
ครับ
เจ้าปวก
อะไรเนี่ยปวกเจ้าปวก
เจ้าปวกครับเจ้าปวกเจ้าปวกเจ้าปวกก็อยู่ที่ทุ่งนาฝันนี่โอ้โห
เจ้าปวกโอ้ อันนี้การเพาะเชื้อเห็ดละโง่นะครับพี่จ่า
ครับผมไม่ไม่ไม่ยากนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการปฏิบัติการทำเดี๋ยวผมจะได้แต่ว่ามันมันต้องอันนี้แต่ข้าวเหนียวมันจะมันจะเหนียวเกินนะจ๊ะมันหรือว่า
ไม่ยาก ได้ได้ได้เนาะ จะเนี่ยจะเหนียวเกินไปสู้สู้ข้าวสวยบ้านเรา
ครับผม ข้าวสวยบ้านเราดีกว่าครับง่ายนะครับแล้วก็
ข้าวสวยโอเค ข้าวสวย
แล้วก็นี่ครับ
ที่เขาเรียกว่ามากินกาแฟที่ทุ่งนาพาฝัน
โอ้
เสร็จแล้วก็เห็นพี่จ่ากำลังนั่งทำอยู่อะไรเนี่ยพี่จ่ากำลังทำอะไรครับเนี่ย
โอ้ ตอนนี้อาจารย์นี่แหละ
ครับผม
ผมกำลังจะทำเชื้อเห็ดละโงก
เอาสวัสดีครับพี่จ่า
เอาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาพี่จ่า
สวัสดีครับผมเอาอาจารย์มายังไงนี่
ก็แวะมา ชมได้ได้เนาะ
ได้แต่ว่ามันมันต้องอันนี้แต่ข้าวเหนียวมันจะมันจะเหนียวเกินนะจ๊ะมันหรือว่า
จะเนี่ยจะเหนียวเกินไปสู้สู้ข้าวสวยบ้านเรา
ครับผม ข้าวสวยบ้านเราดีกว่าครับง่ายนะครับแล้วก็
ข้าวสวยโอเคข้าวสวย
แล้วก็นี่ครับ
อันนี้การเพาะเชื้อเห็ดละโง่นะครับพี่จ่า
ครับผมไม่ไม่ไม่ยากนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการปฏิบัติการทำเดี๋ยวผมจะ
ไม่ยาก
ทรัพย์สิน ทำกิน อย่างพอเพียงบนพื้นฐาน ของทางสายกลาง